รีวิวแผ่นกระชากสิวที่ฉันตามหามานาน
ไอเทมซองสีดำ The Original Charcoal
Ploy เป็นคนรูขุมขนกว้างตรงบริเวณจมูกแถมยังมีสิวเสี้ยนอีก ทีเนี้ยเลยต้องการหาอะไรมาลอก แล้วก็ไปเจอไอเทมนี้ คือมันหลุดยันตอยันรากยันโคนเลยค่ะทุกคน คือตอนลอกออกมา มันตึงแล้วก็มันแน่นมากนะคะ เลยทำให้สิวตามรูขุมขนมันออกมาด้วยค่ะ ใครมันจะไปคิดว่าแค่แผ่นเดียวเนี่ยมันจะลอกออกทั้งแผงได้ขนาดนี้
คือเห็นแล้วกรี๊ดเลยอ่ะทุกคนกรี๊ดมากอ่ะ
ซึ่งซองหนึ่งมีสามแผ่นนะคะ คุณภาพดี ราคาหลักสิบค่ะทุกคน แนะนำแนะนำที่ใช้งานไม่ยากเลย
วิ
เพียงแค่เอาแผ่น charcoal นะคะ แปะลงที่จมูกก่อนด้านสีดำ แล้วก็เอาน้ำมาแปะแปะข้างบนนะคะ เพื่อให้แผ่นนั้นชุ่มขึ้น แล้วความชุ่มมันจะไปดูดตรงบริเวณที่เป็นเสี้ยนหนามทำให้เกาะกับสิวเสี้ยนหนามนี้ได้ดีหลุดเป็นตอๆแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนี้มีจัดโปรที่ตะกร้าอยู่นะคะ คลิกลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยค่ะ